ดูคนงานก็เลยไปเดินเดินดูข้างหลังต้นคูมัน
ไป
สองต้นอ่ะ
มียัง มียัง
มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะที่มองเห็น
เดี๋ยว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 ไปดูหน่อยครับต้นคูเป็นยังไงบ้าง
มีต้นครูอยู่สองต้น
เหรอ ไกลไหม
ที่อยู่ในสวนนี่ค่ะ
เหรอ แสนดูใบเขาแล้วเป็นไงบ้าง
ดีครับดี
อย่างนี้ถือว่าใบใช้ได้เลยใช่ปะ
จะมีต้นคูของสวนเนี่ยอยู่สองต้น
ต้นใหญ่ขนาดนี้ใส่ใส่ขนาดนี้แสดงว่าเจ้าของนี่ใจเด็ดเหมือนกันนะ ใส่ใจเด็ดใส่แค่ห้าร้อยเนี่ย
ลุงแสนจะใส่เท่าไหร่
ถ้าเป็นผมก็ต้องใส่เป็นพันนะ
จริงเหรอ
ตามธรรมดาเขาต้องใส่เป็นลิตรลิตรกว่า แต่ทีนี้เฮียเขาบอกว่า ใส่ไปพอให้มันได้นี่ก็พอ
บางคนเขาก็ใส่ถ้าใส่หน้านี้เขาก็ใส่แค่นี้แหละ
อันนี้ต้นคูที่เป็นจะเป็นก่อนเพื่อนทุกปีสองต้นนี้ เพราะว่าถ้าเข้ามาดูจะมาเข้ามาดูสองต้นนี้ก่อนถ้าสองต้นนี้โอเคก็
อ๋อต้นต้นครูใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใบแบบนี้รอเวลาอย่างเดียวเราไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ปะ
ก็ต้องทำมันมั่งอะค่ะ
ต้องทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้ก็จะต้องสะสมมันอีกสักรอบกะว่าจะรอบหน้าเนี่ยจะกระตุ้นท้องกิ่งก่อน
อ๋อครับ
ค่ะเพราะว่าเห็นฟอร์มมันมาแล้วเนี่ยค่ะ
สามศูนย์สี่หกบวกสาหร่ายใช่ปะ
ใช่ค่ะข้างบน
อืมโอ้ อันนี้มาชัดอยู่เนาะ
ค่ะ อันนู่นมาเป็นจะเกือบเหยียดตีนหนูแล้วข้างบน
ครับ
นิดนึง
นี่ตัวนี้มากลุ่มหนึ่งนี่ นี่อันนี้อย่าตินหนูแล้วนี่
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นสิบสามศูนย์สี่หกบวกสาหร่ายแล้วมีอะไรอีกสักรอบไหม
เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ก่อนนิดนึง
โอ้ครับ
มาอะไรจริงนี่นี่นี่
เราต้องดูสภาพก่อนก่อนที่ว่าจะเติมอะไร
ครับ
นี่
คำว่าดูสภาพคือดูอะไรบ้างครับ
ก็คือ อากาศ
อืม
ใบ <laughs> แล้วก็นี่แหละ ดอกว่าแค่ไหนเราจะเติมอะไรบ้าง
อืม ครับ
ค่ะต้องดูตรงนั้นนิดนึง
มาเยอะตัวนี้มาชัด กิ่งนี้ก็มาแล้วนี่
ครับ
แล้วถ้ารุ่นหลังมาก็พึบเต็มหมด ใจชื้นได้แล้วนี่ผมนึกว่าใบดีครับเห็นเห็นเข้ามาเห็นใบดี
เพราะว่าที่เดินเดินเฉพาะข้างหลังเนี่ย น่าจะประมาณได้สิบต้นแล้วมั้งล็อกหน้ายังล็อกหน้าเห็นอยู่ประมาณสี่ห้าต้น แต่ว่าเรามันยังไม่เห็นแบบขนาดนี้
อืม
ไอ้ไอ้เนี่ยเราเห็นแบบชัดเจนแล้วก็โอเคแล้ว พอชื่นใจแล้วว่าเออได้มีมีดอกกับเขารอบนี้มีดอกกับเขาอยู่ <laughs> นะ
พูดถึงปีนี้ใช้ปุ๋ยใช้อะไรไปเยอะไหมครับ
ถามว่าเยอะไหมก็หลังเก็บเกี่ยวเนี่ยรอบนึงแล้วก็มีรอบที่สองรอบที่สองเจอฝน แล้วก็มา ใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็มาตอนช่วงที่ว่าใบมันปีช่วงที่ว่าใบ ใบสองเข้าใบสามอ่ะก็ใส่แปดยี่สี่ นั่นแหละแค่นั้นเอง
ก็ถือไม่เยอะถึงต้นละสิบโลป่ะ
อุ้ยไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะ
ค่ะไม่ถึง
แล้วทางใบอ่ะ
ทางใบนี่เหรอก็ ช่วงจังหวะจะว่าเจ็ดวันมันก็บางทีมันก็สิบวันมั่งเจ็ดวันมั่ง ดูเรื่องเพี้ย เรื่องเพี้ยกับเรื่องลานี่แหละ
ครับ
ค่ะถ้าเจอปุ๊บก็ต้องรีบจัดการก็ไม่นับวันแล้วพอถ้าเราเจอปุ๊บอย่างลาเนี่ยมันต้องแบบให้ทันนะเนาะบางทีก็ห้าวัน แต่พ่นสี่รอบ อืมถ้าเจอลานะ
ห้าวันติดต่อเนื่องกันเลย
ต่อเนื่อง อืมแล้วก็สลับยาเพราะว่าฟิลนี่แหละ กลัวว่าจะเอาไม่อยู่มันเริ่มตั้งแต่ต้นนู้นต้นนู้นแหว่งไปแล้ว
อ๋อ
อืมเพราะว่ามันปะทะลมไงนั่นน่ะมันก็เดี๋ยวลามมาหาเพื่อนที่เจออีกกิ่งนึงนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวต้องมาตัดออก กลัวเพราะว่ามันเคยเป็นน่ะแล้วมันลามไปทั่วเลย
ครับ
เอาไม่ทัน
ผมเห็นใบแล้วชื่นใจเลยนี่อืม
เพราะว่าที่จะมาให้น้ำเพราะว่าอย่างพวกนี้ใบฉลาดกับใบอ่อนน่ะถ้าเราให้น้ำมันน่าจะแบบกลางเร็วขึ้นตัวแบบจะแก่เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็กะจะมาไล่ปิดหัวพวกนี้ แต่ผลมาก่อนก็เลยเออโอเค
อ๋อจะให้ใบมันแก่เร็วขึ้น
ใช่เพราะว่ามันเลื้อยไงเนาะ เราก็อยากให้มันทันเพื่อน
แล้วช่วงนี้นี่รดน้ำช่วงหลังจากทำสารแล้วรดน้ำตลอดปะ
ไม่เคยรดน้ำเลยสวนเนี้ย
เหรอฝนมันตกเหรอ
ค่ะ ฝนมันตกก็คือพอแล้งปุ๊บอ้าวฝนตกพอแล้งปุ๊บก็ฝนตก ไม่ได้เปิดเครื่องเลย
นี่แรงแรงกี่วันแล้วครับเนี่ย
แบบแล้งไม่มีฝนเลยอ่ะสี่วันติดแล้วมันมีช่วงลมโชยมีอากาศแต่มันชื้นอ่ะ
ครับมันชื้นนะผม
ไอ
ผมนึกว่าเพิ่งจะให้น้ำนะเนี่ย
ไอมันตอนเช้ามาเมื่อวานน่ะยังเกาะไอยอดอยู่เลย
เนี่ยดินเหมือนกับเพิ่งให้น้ำเลย
เพราะว่าเจอฝน
ครับ ชื้นดี
เมื่อวานมาดูสิ แห้งกังเชียวแบบสงสารต้นไม้เลยเพราะว่าขนาดเข้ามาตอนช่วงเจ็ดโมงเช้ามั้ง มันน่ะนอนสลดเลยนะ อุ้ยน่าสงสารมากพอสายๆมาปุ๊บอ้าวมันแบบน้ำควงน้ำค้างมันเริ่มระเหยเนาะเขาก็ได้ความชื้นอ้าวก็เด้งขึ้นมาเออค่อยจะชั่วหน่อย
แต่ไม่ได้ตั้งใจกักน้ำ
ไม่ไม่ไม่
เหรอ กวาดโคนปกติกวาดโคนไหมครับแต่ละปีแต่ละปี
ก็คือพอเราตัดแต่งไอ้พวกเนี้ยขนงแขนงมาแล้วก็กวาดแล้วนี่ใบมันร่วง
ครับ
ก็คือแค่เก็บกิ่งแขนง ถามว่าต้องคาดโคนให้มันนั่นไหมก็ไม่
ไม่เคยคาดโคนเลย
ค่ะนอกใบถ้าใบมันเยอะมากก็ค่อยไอใช้เครื่องเป่า
โอ้ครับ
แค่นั้นเองค่ะ ใช้เครื่องเป่าไปเมื่อปีก่อนเนี่ยมั้ง
ครับ
ค่ะ ก็ปล่อยปล่อยมันอย่างเงี้ยแหละ ใส่ปุ๋ยไปมันก็ ย่อยสลายกันไป
โอ้ใบนี่
ใบดีมาก
ใบนี่เห็นชัดเจนเนาะทั้งข้อ ใหญ่ทั้งเป็นสีเหลืองกลางเนาะ
มันเป็นเหลืองกลางแล้วเหรอคะ
เนี่ยดูดู
นี่ยังว่ายังไม่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เหรอ อ๋อปกติต้องชัดกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เห็นเขาบอกว่าต้องชัดกว่านี้
โอ้แล้วปีที่แล้วชัดกว่านี้ป่ะ
ชัดกว่านี้อยู่นะ ปีนี้ยังไม่ค่อยพอใจกับ
เออ
ผู้ทำเท่าไหร่
เหรอ
<laughs>
ปีที่แล้วนี่แบบใบแบบสุดๆเลย
เออ เหรอ
ปีที่แล้วใส่เต็มที่ ก็ใช้ปุ๋ยช่วงที่ว่าเราไอ้ฟื้นต้นน่ะ
ครับครับ
เพราะว่าไอ้สิบห้าสิบห้ากับสิบสองสามหกเขาอะค่ะ
ขอนั้นไปที่
แต่ว่า ถ้าทหารรวมสาหร่ายนี่เราควรเอง
คนเองนี่ก็ทำเอง
ควรเองค่ะ อะมิโนก็ ทำเอง
ทำเองหมดเลย
ไนโตรฟิโนเลตก็ทำเอง
ลดต้นทุนเนาะ
แน่นอนแน่นอน